เอ้า ผู้ใดน่ะ
เอ้า ก็อีหนุ่มมันนี่
เอออีหนุ่มบ่ติ ก็ได้ยินข่าวว่าพ่อมันป่วยอยู่โรงพยาบาล มันก็ยังมาหาเลาะเล่นเสืออยู่เนาะ
โอ้ยมันจิฮู้เรื่องหยัง มันก็เป็นบ้าเนาะ
เป็นสาวแล้วมันก็ได้เนาะ ยังบ่จักหยังอยู่
เฮ้ย บ่ฮู้นะมันดีแล้ว มันจะบ่เป็นทุกข์
แม่นอยู่
พวกเฮาหั่น มันฮู้หลายโพด มันก็เลยเป็นทุกข์
พอมันหันก็จักสิรอดบ่รอดเด้เขาว่าหั่นน่ะหนักอยู่เด้
เป็นหลายปานนั้นบ่
ว่าซั่นล่ะ ว่ามันซ่อมใจอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
เอาอีหนม มันก็มาหาเล่นไก่แท้เดี๋ยวเนี่ย ไปเมื่อบ้าน อันมึงหูอยู่บอกว่าพ่อมึงตายแล้วหั่น บ่หูหยังมึงก็ได้ พ่อมึงตายแล้ว
พ่อตายแล้วพ่อตายแล้ว
เอาแม่หยังล่ะบัดเนี่ยมึงดีใจใส่บ่พ่อมึงตายหั่น เฮ้ยพ่อตายจังได๋จะมาดีใจเสยว่าได้แหม